ปั้น Anaxa DPS ภายใน หนึ่ง นาที Anaxa อาจารย์ผู้มีความสามารถไม่ว่าจะเป็น Sub DPS หรือ Main DPS ก็เป็นได้ทั้งหมด ด้วยผลของ Trace นี้ที่จะเกิดเอฟเฟกต์ได้เพียงแค่หนึ่งอย่าง ซึ่งจะขึ้นอยู่กับจำนวนตัวละครผ่าปัญญาในตี้ โดยถ้ามี Anaxa เป็นปัญญาในตี้เพียงคนเดียว Anaxa จะได้รับ damage critical ฟรี หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามีเพื่อนผ่าปัญญาอีกคนในตี้ เอฟเฟกต์ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้ทั้งตี้แทน เพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่น Anaxa Main DPS ก็ต้องจัดทีมให้ Anaxa เป็นปัญญาเพียงคนเดียวในตี้ เพื่อให้พี่เขาได้เฉิดฉายนะ Light Cone ที่ใส่จะแนะนำเป็น Light Cone ประจำตัวที่จะช่วยเรื่องทั้งฟื้นฟูพลังงาน ทำ damage ใส่ศัตรูที่ถูกเพิ่มจุดอ่อน แถมยังลด def มอนได้อีกด้วย ก็เรียกได้ว่าไม่มีใครใส่แล้วคุ้มเท่าพี่แกอีกแล้วล่ะ รองลงมาจะแนะนำเป็น Light Cone แจกฟรีในกิจกรรมครบรอบ สอง ปี honkaistarrail ที่จะช่วยเรื่อง damage ได้พอๆกันกับ Light Cone ประจำตัว แต่อาจจะเสียเรื่องการฟื้นฟูพลังงานไปนิดหน่อย มากันที่ Relic การปั้น Anaxa จะคล้ายๆกับการปั้น DPS ตัวอื่นๆ ตัวเลขที่แนะนำก็เลยจะออกมาเป็นประมาณนี้ โดยผมจะแนะนำให้หาอัตรา Critical เป็นหลัก เพราะว่า Damage Critical ได้มาฟรีค่อนข้างเยอะแล้ว นอกจากนั้นก็ลองหาให้ใกล้เคียงกับตัวเลขที่ตั้งเป้าเอาไว้ก็ได้ครับ เซต Relic ที่แนะนำ ผมจะแนะนำเป็นเซต Pioneer ที่ช่วยเรื่องทำ damage ใส่มอนที่ติด debuff แรงขึ้น แถมช่วยปั้นอัตรา Critical และทำ damage Critical ได้แรงขึ้นอีกด้วย รองลงมาจะแนะนำเป็นเซต Scholar ที่จะช่วยเรื่องเพิ่ม damage skill และ ulti ได้ดีมากๆ แถมช่วยปั้นอัตรา Critical ได้อีกด้วย ฝั่งจักรวาลประดับก็จะแนะนำเป็นเซต Rutilant ที่ช่วยปั้นอัตรา Critical และถ้ามีอัตรา Critical เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะทำให้การตีปกติและ skill แรงขึ้นอีกด้วย รองลงมาจะแนะนำเป็นเซต Space ที่ช่วยเพิ่ม เอ ที เค และถ้าความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเพิ่ม เอ ที เค เยอะขึ้นไปอีก เพียงเท่านี้ Anaxa ก็จะกลายเป็น main DPS สุดโหดที่มอนยังต้องกลัวแล้วล่ะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ มาตาเน